สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ กับพี่ทองเทา พี่ทองดำ แล้วก็น้องกวางทองค่ะ นี่ค่ะ แอบดูเพื่อนบ้านอยู่ข้างหน้าต่างค่ะ เจอไหมลูก เจอไหมคะ สามตัวค่ะ พี่ทองกวาว พี่ทองดำ แล้วก็น้องกวางทองค่ะ น่ารักน่าเอ็นดูมากเลยค่ะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยอันนี้คือใครเนี่ย ปาดคุณแม่ทองเทา พี่ทองสี่พันน้องเสือทองโน้นใครอยู่บนเครื่องปิ้น น้อง มีทองค่ะเบิ้งค่ะพี่น้อง ถ้าตาลักษณะนี้คือน้องง่วงค่ะนี่ค่ะ เริ่มจะง่วงนอนแล้วค่ะ มานอนดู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 น้องเสือ นอนเฝ้าคุณแม่ทำงานค่ะ อยู่ห้องทำงานค่ะ ดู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  โอ้ห้องทำงานอยู่ชั้นล่างนะคะ นี่ค่ะ สุดๆเลยค่ะ บางคนก็นั่งดูเพื่อนบ้าน บางคนก็นอนตามอัธยาศัยค่ะพี่น้องนี่ค่ะ น้องแมวทั้งหมดเจ็ดตัวค่ะ น่ารักน่าเอ็นดูมากเลยค่ะ นี่ค่ะ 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 น้องคนสุดท้องเนี่ยยิ่งน่ารักเนี่ยค่ะ น้องหมีทองค่ะดู หมีทองน้องสุดท้องน่ารัก เอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้ยก็หยิบ หยิบอ่าหลับกระพริบตารักคุณแม่ละลูกนอนต่อค่ะ เอาเอาเอาอันนี้ทำอะไรกันเนี่ย ดูดูดูทำอะไรกันเนี่ย ดูค่ะ เขารักกันนะคะ แมว ดูค่ะ ดูดูความรักความ ผูกพันค่ะ สารสายใยรักค่ะสมาชิกในครอบครัวค่ะ ดูแลกันค่ะนี่ค่ะ น่ารักมากเลยค่ะนี่ค่ะ สุดๆเลยค่ะ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะคะ ที่เข้ามาเยี่ยมชมช่องครูพันธุ์ตุลากันขอบคุณหลายๆค่ะพี่น้องนี่ค่ะ พบกันคลิปหน้านะคะ พบกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ